มา ว่าแล้วรอบสองเรามาไฟท์กันต่อครับพี่ พร้อมยังครับผม รอบนี้เป็นไงบ้างพี่ครับตอนนี้ ห้างที่โชคอยู่ตอนนี้นะครับฝนตกข้างนอกค่อนข้างหนัก เน็ตอาจจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขออภัยก่อนนะครับผม เป็นยังไงครับเสียง ภาพพอชัดกันบ้างไหม มันอาจจะมีกระตุกบ้างนะพี่ตามสัญญาณเน็ตต้องขอโทษทีนะครับผม มา พี่ครับ แปลนบ้าน ที่ให้ แม้แต่ในหน้าเพจในหน้ากลุ่มนะครับโชคก็ให้ไปแล้วนะพี่ มันเป็นแผ่นอันนี้นะครับวันนี้นะครับพี่เราจะมาลง วิชาในการเขียนวิชาทิศจริงและก็ผังเก้าช่องลงในแปลนบ้านว่าอยู่ตำแหน่งไหนของบ้านบ้าง พี่ครับเอากระดาษแผ่นแรกขึ้นมาก่อนที่เป็นแบบแปลนบ้านอันนี้นะครับผมที่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย เอาแบบแปลนบ้านขึ้นมาก่อน จำไว้นะครับวิชาฮวงจุ้ยจริงๆแล้วนะครับเป็นวิชาการจัดพื้นที่ภายในบ้านจำไว้นะวิชาฮวงจุ้ยเน้นในเรื่องการจัดพื้นที่ภายในบ้านนะวิชาทุกอย่างที่เราคำนวณจากฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นทิศทางดวงคนหรือดวงบ้านคำนวณแล้วเพื่อที่จะอะไร เอามาจัดบ้านในพื้นที่ภายในดังนั้นทุกครั้งเวลาพี่จะเขียนแปลนบ้านหรือแบบบ้านในการทำทำชาร์ตอะครับในการจะลงวิชาฮวงจุ้ยพี่จะต้องอะไรก่อนรู้ไหมตีกรอบบ้าน ไม้บรรทัดปากกามีไหมเอ่ย จริงๆแล้วอ่ะอุปกรณ์ในการตีนะครับพี่ ปากกาสีไม้บรรทัดพี่จะต้องมีติดตัวก่อนนะครับผม ดังนั้นนะครับพี่ลองดูใหม่พี่ลองดูใหม่ การตีเส้นนะครับพี่เห็นเส้นแนวหน้าบ้านนี้ไหมเห็นไหมครับเฉลียงนี่คือแนวหน้าบ้านที่ประตูเข้าบ้านอยู่ตำแหน่งนี้ พี่จะต้องตีเส้นเนี้ยหน้าบ้านพี่จะต้องตีเส้นหลังบ้านเห็นไหมครับ แล้วก็ผนังด้านข้างผนังด้านข้างพี่ไม่จำเป็นต้องตีตรงนี้นะเพราะตรงนี้มันเป็นเฉลียงหรือเป็นพื้นที่ลานปูนที่เทไปหน้าบ้านเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับแนวหน้าบ้านหน้าประตูจึงจะอยู่เส้นนี้เมื่อเราตีเส้นแล้วนะครับมันจะได้อย่างนี้ เห็นไหมครับพี่ลองดูสิ ตอนนี้พี่ตีเส้นสี่เส้น ให้รอบตัวบ้านอันนี้เราเรียกว่ากรอบตัวบ้าน กรอบตัวบ้านจะเป็นกรอบกำหนดวิชาแต่ละวิชาว่าเมื่อจัดแล้วจะกินพื้นที่เท่าใดถึงส่วนไหน ดังนั้นทุกครั้งในการจะเรียนฮวงจุ้ยหรือเขียนชาร์ตลงในแผ่นแปลนบ้านพี่จะต้องอะไร พี่จะต้องวางกรอบพื้นที่ผนังบ้านผนังบ้านคือผนังหน้าผนังหลังผนังด้านซ้ายผนังด้านขวาคือด้านข้างจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแสดงว่าพี่จะต้องวางกรอบในการเขียนพื้นที่บ้านให้ได้ก่อน เห็นไหมครับเนี่ยพี่ตีมาสี่เส้นตามนี้เลยตามแบบนี้ครับไม่ได้ยาก ถ้าใครตีเสร็จแล้วถ้าใครตีเสร็จแล้วดู พี่ครับทุกครั้งฟังไว้ก่อนนะวิชาที่เราจะสอนกันเนี้ยคือทิศจริงทั้งแปดทิศภายในบ้าน ทิศจริงทั้งแปดทิศภายในบ้านเน้นนะครับทิศจริงทั้งแปดทิศภายในบ้านหรือวิชาทิศจริงว่า ทิศใต้อยู่มุมไหนของบ้านตะวันออกมุมไหนของบ้านเหนืออยู่มุมไหนของบ้านตะวันตกมุมไหนของบ้านในวิชาทิศจริงตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวบอกเลยว่าทิศแต่ละทิศให้ความปรารถนาเรื่องอะไรแล้วควรกระตุ้นอะไร กระตุ้นคือตั้งเคสนั้นแหละ มันเป็นหลักการฮวงจุ้ยตลาดนะครับพี่อย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากเรียนรู้กับโชคไปแต่อย่าเพิ่งไปจัดอย่าเพิ่งไปทำนะเพราะวิชาพวกนี้มันตื้น แต่ฮวงจุ้ยตลาดอ่ะเขาสร้างกระแสจนอะไรรู้ไหมครับหากินหลอกแดกกับคนอ่ะเยอะแยะ แต่ให้พี่รู้ไว้ว่าฮวงจุ้ยตลาดกำลังใช้วิชาตื้นๆเนี่ยหลอกแดกคนยังไง โชคบอกไว้เลยนะโชคจะสอนให้ละเอียดแต่อย่าเพิ่งนำไปใช้เพราะมันกระจอก โชคมีสิ่งที่จะสอนได้ลึกและละเอียดกว่านี้อีกมากแต่ตอนนี้มันเป็นแค่หลักของฮวงจุ้ยตลาดที่เขาใช้กันหากินเท่านั้นเองดังนั้นรู้ให้เท่าทันเขาว่าเขาใช้ยังไง แต่จงใช้ให้มันเหนือกว่าเพื่อหวังผลอันสำเร็จมากกว่าอันนี้สำคัญกว่านะการเรียนในวันนี้คือการหาทิศจริงในบ้าน เมื่อหาได้พี่จะรู้เลยว่าฮวงจุ้ยตลาดที่เขาอ้างว่าทิศใต้ธาตุไฟให้ตั้งโคมไฟให้เปิดไฟห้ามน้ำทิศเหนือให้ตั้งน้ำตั้งตู้ปลาแต่ห้ามไฟ เริ่มเข้าใจยังเห็นไหมคำพวกนี้ฮวงจุ้ยตลาดแม่งชอบพูดเพราะเวลาเราไม่รู้อะไรที่มันพูดอะสินแสตลาดมันพูดอะมันดูน่าเชื่อถือแต่แท้จริงแล้วแม่งตื้น สอนให้รู้นะครับแต่อย่าเพิ่งไปจัดห้ามก่อนนะเพราะสิ่งที่เราใช้มันไปได้ไกลกว่านี้อีก อ่ะลองมาเรียนรู้กันดังนั้นการที่เราตีกรอบเสร็จแล้วนะครับพี่จะต้องทำอะไรก่อนรู้ไหมหาหัวใจบ้าน ในการจัดฮวงจุ้ยทุกครั้งพี่จะต้องหาหัวใจบ้านหัวใจบ้านเป็นที่กำหนดในจุดยืนในการวัดเข็มทิศเพื่อจะได้รู้ว่ามุมซ้ายขวาหน้าหลังรอบตัวบ้านตรงเนี้ย เหนืออยู่ไหนใต้อยู่ไหนออกอยู่ไหนตกอยู่ไหนเข้าใจยัง ดังนั้นทุกครั้งในการจะหาทิศต่างๆรอบตัวบ้านพี่จะต้องหาหัวใจบ้านให้ได้การหาหัวใจบ้านฟังไว้ก่อนนะครับ เอาไม้บรรทัดพี่ครับไม้บรรทัดนะ ตีเส้นที่มุมทะแยงไม่ใช่เขียนเส้นไม่ใช่ลากเส้นนะครับพี่ไม้บรรทัดพาดที่มุมทะแยง แล้วเอาดินสอหรือปากกาบางๆขีดประมาณหนึ่งเซน ขีดประมาณหนึ่งเซน แล้วก็เอาไม้บรรทัดเปลี่ยนข้างมาทาบที่มุมทะแยง แล้วก็ไม้แล้วดินสอเขียนบางๆมันจะกลายเป็นจุดตัดเครื่องหมายกากบาทเล็กๆอยู่ที่กลางบ้านเห็นไหมห้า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 มไม้บรรทัดวางแล้วก็ลากเส้นอย่างเงี้ยทึบไม่ได้นะ ห้ามไม้บรรทัดวางแล้วก็ลากเส้นไม่เอานะครับเอาไม้บรรทัดพาดแล้วก็ติ๊กบางๆประมาณหนึ่งเซนตรงกลางบ้าน ให้มุมทะแยงสองมุมตัดกันจุดตัดกันตรงนั้นเราเรียกว่าตำแหน่งหัวใจบ้านหรือไทจี เราเรียกว่าหัวใจบ้านนั่นแหละ โอเคนะตรงนี้ไม่ยาก ไม้บรรทัดพาดในมุมทะแยงจริงๆนะไฟล์ตรงนี้นะครับพี่โชคเอาลงให้พี่แล้วนะ ในเรียกเรียกว่า ชุดความรู้ฮวงจุ้ยชุดที่สองไงที่โชคเอาลงก่อนหน้านี้เมื่อวานเมื่อวันก่อนไง จริงๆอะพี่ควรจะต้องดูแล้วต้องเข้าใจนะว่าตรงนี้มันเกิดจากไม้บรรทัดพาดสองพาดนะครับแล้วติ๊กบางๆในแต่ละเส้นที่พาดจะกลายเป็นจุดตัดจุดตัดนี้เราเรียกว่าหัวใจบ้าน เมื่อใครพาดเสร็จแล้วเมื่อใครพาดเสร็จแล้ว ต่อไป มันจะมีแผ่นวงกลม แผ่นวงกลมนะครับหยิบออกจากถุงมาก่อนเลย มันเป็นแผ่นวงกลมนะครับตรงนี้ เนี่ย หน้ามันเป็นหน้าเดียวกับอย่างนี้เลยนะ ดังนั้นนะครับในแผ่นวงกลมเนี้ยตอนนี้โชคยังไม่ได้สอนวิธีการวัดหรือวิธีการใช้เข็มทิศนะจะเป็นโจทย์สมมุติที่โชคกำหนดเพื่อให้พี่ทุกคนเข้าใจในแบบเดียวกันก่อน ดังนั้นนะครับถ้ามีแผ่นวงกลมมาแล้วพี่จะเห็นเห็นไหมในแผ่นวงกลม แผ่นวงกลมนะครับ จะมีองศาทั้งหมดรอบเป็นวงกลมนะสามร้อยหกสิบองศา จะแบ่งเป็นแปดทิศ ทิศละสี่สิบห้าองศา ดังนั้นนะครับมันแปลว่าพี่เห็นไหมครับแต่ละทิศนั้นนะครับมันจะมีคุณสมบัติธาตุต่างกันจำได้ไหมก็โหลสูคือผังเก้าช่องจำสามนิ้วนี้ได้ไหม ทิศแต่ละทิศมีธาตุอะไรอยู่อันนั้นแหละเป็นธาตุประจำทิศและประจำตลอดไปด้วยนะครับหลักการง่ายๆถ้าวันนั้นน่ะใครเขียนสามนิ้วนี่จะรู้เลยว่าหมายเลขแต่หมายเลขอยู่ทิศอะไรแล้วธาตุอะไรในมือเนี่ยพี่จะเข้าใจกับมันได้ง่ายมากเลยนะครับดังนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสีน้ำเงินอย่างนี้เห็นไหม ทิศเหนือ สีเหลืองตรงนี้นะครับ เอ็น อี ออกเฉียงเหนือ E ทิศตะวันออกสีเขียวตรงนี้ไหมสีเขียวเข้มก็ออกเฉียงออกเฉียงใต้สีแดงก็คือทิศใต้เห็นไหมครับ เอส ดับเบิลยู ก็คือตกเฉียงใต้สีเหลืองเห็นไหมครับสีเทาๆ W คือทิศตะวันตกสีส้มก็คือ เอ็น ดับเบิลยู หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือพี่เห็นไหมครับ หน้าแผ่นวงกลมมันจะแบ่งทิศออกเป็นแปดทิศและชัดเจนกับมันโจทย์มันคือว่าพี่จะต้องรู้ว่าเส้นเนี่ยเห็นไหมครับระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้มตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเส้นแบ่งทิศ สีน้ำเงินกับสีเหลืองนี่คือเส้นแบ่งทิศ ดังนั้นตอนนี้โจทย์ต่อไปพี่จะต้องติ๊กอะไรรู้ไหมเส้นแบ่งทิศเพื่อจะได้รู้กรอบของทิศทั้งแปดอยู่ตรงไหนดังนั้นอธิบายในแผ่นวงกลมแผ่นใสให้เห็นก่อนว่ามันคืออะไรแต่เวลาใช้จริงมันบอกไว้ว่า พี่ต้องเอาแผ่นวงกลม ตรงกลางของแผ่นวงกลมให้ทับตรงกลางของ กลางบ้านไอ้กลางบ้านคือเครื่องหมายกากบาทเห็นไหม แล้วเอากลางวงกลมนะครับให้ตรงจุดตรงกลางวงกลมตรงนี้นะครับทับไปตรงเครื่องหมายกากบาทกลางบ้าน เห็นไหมเอ่ย คราวนี้เพื่อเป็นโจทย์เดียวกันเพื่อเป็นโจทย์เดียวกัน เพื่อเป็นโจทย์เดียวกันพี่ฟังนะ ให้เอาแผ่นวงกลมนะครับพี่ตั้งสามร้อยหกสิบองศาไปตรงกลางหน้าบ้าน แล้วตรงกลางวงกลมให้ทับ หัวใจบ้าน จำไว้นะครับ ให้ใช้แผ่นวงกลมสามร้อยหกสิบองศานะครับวางไว้ตรงกลางกลางแผ่นแผ่นแผ่นแปลนบ้านแล้วให้สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยครับตรงขึ้นไปตามลูกศร แล้วตรงกลางของแผ่นวงกลมเนี่ยตรงทับไปเครื่องหมายกากบาทที่วางกลางบ้านเมื่อกี้ไว้ ถ้าใครวางได้แล้ว ถ้าใครวางได้แล้วพี่เห็นไหมเมื่อกี้ที่โชคพูดคำว่าแบ่งทิศ พี่ก็เอาดินสอบางๆนะครับติ๊กตรงเส้นแบ่งทิศไว้ติ๊กไว้ ติ๊กระหว่างเนี่ยครับ เอ็น ดับเบิลยู สาม กับ เอ็น หนึ่ง เนี่ยติ๊กไว้มันเป็นเส้นแบ่งทิศเพราะตอนนี้เรากำลังจะแบ่งทิศออกเป็นแปดทิศในแปลนบ้าน เรากำลังจะแบ่งทิศออกเป็นแปดทิศในแปลนบ้านแสดงว่าพี่ต้องติ๊กอะไรไว้ติ๊กเส้นแปดเส้นนะครับคือแบ่งทิศเห็นไหมครับเนี่ยสีส้มกับสีน้ำเงินนี่เห็นไหมครับมันจะมีกลางทิศอยู่ไหมครับติ๊กไว้หนึ่งเส้นสีน้ำเงินกับสีเหลืองก็ติ๊กไว้อีกหนึ่งเส้นสีเหลืองกับสีเขียวก็หนึ่งเส้นดังนั้นการที่มันคนละสีนั่นแหละมันแปลว่าได้เปลี่ยนทิศได้แบ่งทิศแสดงว่าเส้นที่มันอยู่กลางระหว่างสีแต่ละสีนั่นคือเส้นแบ่งทิศจำเอาไว้เลย เห็นไหมครับสีเขียวอ่อนกับเขียวแก่ก็ติ๊กไว้ สีเขียวกับสีแดงก็ติ๊กไว้ ติ๊กเล็กๆก็พอนะครับประมาณแค่ครึ่งเซนก็พอ เห็นไหมสีแดงกับสีเหลืองสีเหลืองกับสีเทาเราเรียกว่าแบ่งทิศทั้งแปดคราวนี้เราจะได้อะไรรู้ไหมครับ ทิศจริงทั้งแปดทิศรอบแปลนบ้านว่ากินทิศอะไรบ้าง อันนี้สำคัญมากโดยกำหนดไว้ว่าโจทย์นี้นะครับโชคกำหนดไว้ว่าหน้าบ้านหลังนี้สามร้อยหกสิบองศาพูดง่ายๆพี่เขียนหน้ากระดาษเลยสามร้อยหกสิบองศา แล้วแผ่นวงกลมตั้งเอากลางวงกลมนะครับทับกากบาทที่เราหาหัวใจบ้าน แล้วก็อะไร ให้หน้าบ้านตรงลูกศรเนี่ยครับตรงกับสามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศาจะอยู่ที่สีน้ำเงินนะครับ ศูนย์องศาและสามร้อยสิบองศาเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมก็คือกลางน้ำเงินหรือ เอ็น สอง เห็นไหมตรงนี้เอง ทำได้ไหมเอ่ย ลองพยายามดูครับผมไม่ยาก ได้นะครับ ไม่ได้ก็ต้องได้แหละครับพี่ เพราะถ้าไม่ได้โชคไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว อ่า เมื่อเอาแผ่นวงกลมนะครับวางไว้ตั้งแผ่นวงกลมไว้เป็นหน้าบ้านสามร้อยสิบองศาตรงกลางวงกลมให้ทับเครื่องหมายกากบาทที่เราวางไว้ได้ พี่ก็ทำอะไรต่อเอาแผ่นวงกลมออก เอาแผ่นวงกลมออกแล้วพี่ก็ไม้บรรทัดพาดฟังไว้ก่อนนะครับ จำได้ไหม ตรงเนี้ยมันเส้นแบ่งสีน้ำเงินทิศเหนือกับสีส้มตกเฉียงเหนือ เห็นไหมครับเนี่ยคือเส้นที่เราติ๊กไว้ที่เราติ๊กไว้ทั้งแปดติ๊กเราเอาไม้บรรทัดฟังไว้ก่อนนะไม้บรรทัดพาด มันจะผ่านจุดสามจุดจำไว้นะครับเมื่อไม้บรรทัดพาดมันจะผ่านจุดสามจุด จุดแรกจุดข้างหน้าจุดกลางแสดงว่าเส้นมันจะผ่านอยู่สามจุดนะครับจุดบนจุดกลางและจุดล่างมันจะตรงกันข้ามกันเราติ๊กแผ่นวงกลมแปดตำแหน่งก็จริงแต่ไม้บรรทัดพาดแค่สี่เส้น มันจะกินแปดจุดที่เราวัดเมื่อกี้